สนับสนุนโดยฟอร์ดพระประแดง โชว์รูมรถยนต์ฟอร์ด ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร 024285888
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ หญิงค่ะ ที่ปรึกษาการขายจากฟอร์ดพระประแดงค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ หญิงจะพามาชมนะคะรถที่แต่งโชว์นะคะของทางสาขาของเราค่ะ แนะนำกันก่อนนะคะ อันนี้เป็น Wildtrak นะคะ เป็นตัวเริ่มต้น เป็นขับ 2 นะคะ เป็นเทอร์โบนั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นอันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ 6 สปีด ราคาอยู่ที่ 999,000 บาทนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาชมนะคะ รอบคันกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้าค่ะ แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตร หญิงเคยรีวิวไปรอบนึงแล้วนะคะ แต่วันนี้นะคะเรามาลองชมกันอีกรอบหนึ่งนะคะว่าการแต่งนะคะของทาง Wildtrak นะคะ กับเจ้ารุ่นนี้นะคะ ตัวเริ่มต้นของเรานะคะ จะมีลักษณะหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็แต่งเป็นแบบไหนกันบ้าง เดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากทางด้านหน้ากันเลยนะคะ ซึ่งทางด้านหน้านะคะ กับ Wildtrak ตัวนี้เราติดนะคะ เป็นครอบไฟมาให้นะคะ แบบนี้เลยมีคำว่า Ranger ด้วย ซึ่งไฟนะคะก็จะเป็นไฟ Multi Reflector LED แล้วนะคะ แล้วก็จะมีไฟ Daytime Running Light มาให้ด้วย ตัวเริ่มต้นนะคะ เราจะมีเป็นไฟตัดหมอกมาให้แบบนี้เลยค่ะ กับเจ้า Wildtrak นะคะ การตกแต่งค่ะ จะเป็นสีกาไฟแข้งข้างหน้านะคะ จะเป็นสีกาไฟนะคะ ซึ่งเป็นคนละสีกับตัวรถนะคะ เพราะว่าตัวรถเราเป็นสีดำเนาะ ติดคาด FORD แบบนี้นะคะ ของเดิมนะคะจะเป็นโลโก้ Ford นะคะ แล้วก็อันนี้ตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ เป็นไฟมาให้ด้วยนะคะ ไฟสิว 3 ดวงนะคะ แล้วก็ติดคำว่า Ranger นะคะ เป็นสติกเกอร์นะคะ มาแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็ให้ดูเป็นแนวทางนะคะ นี่ข้างหน้าหล่อๆแบบนี้เลยค่ะ ส่วนทางด้านข้างนะคะ ทางด้านข้างของเราค่ะ เราจะติดนะคะเป็นซุ้มล้อแบบไม่มีหมุดมาให้นะคะ อยู่ที่ 6 นิ้วนั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวยางนะคะ เราจะเปลี่ยนนะคะ เป็นล้อแม็กนะคะ Oasis ค่ะ ขนาดยางนะคะ จะอยู่ที่ 265 65 265 65 R18 นะคะ เป็นขอบ 18 นั่นเองค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เช่นเคยนะคะ ทางด้านข้างนะคะ ก็ของเจ้า Wildtrak นะคะ เราจะตกแต่งนะคะ เป็นสีกาไฟนะคะ แล้วก็ ตัวเทอร์โบนะคะ เป็นสีดำเงา แก้มข้างก็จะเป็นสีดำด้าน ตรงนี้ไว้ใช้ระบายความร้อนนะคะ จากทางหน้าห้องเครื่องนะคะ ระบายออกทางด้านข้างนะคะ ทางแก้มข้างนั่นเอง กระจกนะคะ ก็จะเป็นสีกาไฟนะคะ สังเกตดีๆก็คือจะคนละสีกับตัวรถ ตัวรถจะเป็นสีดำ ส่วนกระจกมองข้างจะเป็นสีกาไฟนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วย แล้วก็คันนี้นะคะ เป็นรถของทางสาขา เราก็เลยจะติดสติกเกอร์นะคะ เป็นฟอร์ดพระประแดงมาแบบนี้เลยค่ะ ติดเป็นเบ้าครอบมือจับนะคะ มาให้หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ มีคำว่า Ranger มาให้ด้วย หลังคานะคะ เราก็จะมีราวหลังคามาแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีเงินนะคะ ก็ถัดมาทางด้านหลังค่ะ ก็จะเป็น sport bar นะคะ ของเจ้า Wildtrak ของเราค่ะ มีบันไดเหยียบทางด้านหลังนะคะ มาให้ด้วยนะคะ ก็ไม่ต้องปีนนะคะ จากทางประตูหลังนะคะ อีกต่อไปนั่นเองค่ะ ข้างล่างข้างๆก็สามารถที่จะขึ้นรถได้เลยนะคะ เพื่อที่จะหยิบของได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ตัวไฟท้ายนะคะ ก็จะติดนะคะ เป็นครอบไฟมาให้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ มีคำว่า Ranger หล่อๆแบบนี้นะคะ ตกแต่งมาให้แบบนี้เลย ส่วนคำว่า Ranger นะคะ เราจะปั๊มนะคะ มาให้อยู่ทางฝาท้ายกระบะของเราค่ะ แต่ว่าคันนี้นะคะก็ตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ด้วยสติกเกอร์สีเทานะคะ บันไดทางด้านหลังนะคะ ก็จะตกแต่งเป็นสีกาไฟว์ค่ะ ส่วนตัวบันไดนะคะ ก็จะเป็นสีดำด้าน มีไฟเบรกดวงที่ 3 และยังมีโลโก้ฟอร์ดนะคะ ที่มาพร้อมกับกล้องมองหลังอีกด้วยค่ะ ส่วนด้านท้ายนะคะ เราก็จะมี จุดนะคะที่ไว้ให้ลูกค้าต่ออุปกรณ์ด้วย กับสัญลักษณ์ Wildtrak นะคะ มาหล่อๆแบบนี้เลยค่ะ แต่หญิงจะพาชมด้านในด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านในกันค่ะ ด้านข้างประตูนะคะ อันนี้ ของ Wildtrak นะคะ คือเปิดออกมาจะมีสัญลักษณ์ของ Wildtrak เลย นั่นก็คือการเดินด้ายนะคะ เป็นสีเหลืองค่ะ การปรับพับกระจกนะคะ มองเห็นเป็นไฟฟ้าค่ะ ปรับพับกระจกเป็นไฟฟ้า แล้วก็ กระจกทั้ง4บานเป็นไฟฟ้าเรียบร้อย อันนี้เป็นที่เปิดประตูนะคะ ก็เป็นเซ็นทรัลล็อกค่ะ หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนตัวเบาะนะคะ เราก็จะมีสัญลักษณ์นะคะ Wildtrak ค่ะ เป็นด้ายสีเหลืองนะคะ ทั้งเบาะคู่หน้าเลย เป็นเบาะหนังแล้วนะคะ เดินด้ายสีเหลืองแบบนี้เลยค่ะ การปรับพับนะคะ ก็จะเป็นไฟฟ้า 8 ทิศทางค่ะ ปุ่มนะคะเป็น push start เรียบร้อยนะคะ ตัวเริ่มต้นก็เป็น push start แล้วนะคะ แล้วก็จะมี ที่วางแก้วให้ด้วยนะคะ ด้านนี้จะเป็นการปรับไฟหน้านะคะ ก็จะเปิดเป็นออโต้ก็ได้นะคะ แล้วก็จุดนี้จะเป็นการปรับแสงหน้าจอเรือนไมล์ค่ะ ด้านขวาสุดจะเป็นการปรับสูงต่ำนะคะ ของไฟหน้ารถนั่นเอง หน้าจอเรือนไมล์นะคะ ก็จะเป็นแบบดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีฟังก์ชันพวงมาลัยมาให้นะคะ หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ หน้าจอเรือนไมล์มีขนาดอยู่ที่ 8 นิ้วนะคะ เป็นหน้าจอดิจิตอลค่ะ ส่วนหน้าจอวิทยุนะคะ มีขนาดอยู่ที่ 10.1 นิ้วนั่นเอง อันนี้เป็นทางด้านภายในนะคะ อันนี้คือตัวเริ่มต้นนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ 6 สปีด สัญลักษณ์ Wildtrak ค่ะ พร้อมตกแต่งนะคะ วัสดุด้วยสีกาไฟว์ค่ะ ซึ่งตัวเริ่มต้นของเรานะคะ ก็จะมีแท่นชาร์จไวเลสไร้สายมาให้แล้ว แล้วก็ยังจะมีพอร์ต USB มาให้ด้วย เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดค่ะ ก็ฟังก์ชันนะคะ ก็เบรกมือนะคะ จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วด้วย มีโหมดขับขี่แบบประหยัดนะคะ แล้วก็การลื่นไถลให้ด้วยค่ะ หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวเริ่มต้นเนี่ยค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันอีกนิดนึง ทางด้านหลังนะคะ ห้องโดยสารด้านหลังค่ะ ก็จะมีการปรับพับกระจกนะคะ เป็นไฟฟ้า ปรับเลื่อนกระจกนะคะ ไม่ได้พับกระจกค่ะ เป็นไฟฟ้าที่เปิดประตูนะคะ ห้องโดยสารข้างในกว้างขวางค่ะ แล้วก็เบาะนะคะ เบาะหนังเดินด้ายสีเหลืองเหมือนกันค่ะ ส่วนทางด้านตรงกลางนะคะ อันนี้จะมีแอร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ จะมีเป็นพอร์ต USB นะคะ แล้วก็ที่ชาร์จไฟนะคะ เป็นแบบ 230 โวลต์ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เหมือนปลั๊กสามตา ซึ่ง สำหรับใครที่ชอบนะคะ กับ การชาร์จแบตโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ หรือว่าจะใช้กับอุปกรณ์อื่นๆ ก็สามารถทำได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านประตูท้ายนิดนึงนะคะ ซึ่ง กับเจ้า Wildtrak อะค่ะ ต้องบอกเลยว่าเราติดตัวช่วยผ่อนแรงท้ายมาแล้วนะคะ เวลาเปิดก็อันนี้เปิดมือเดียวได้เลยนะคะ ไม่หนักนะคะ เปิดคนเดียวได้เลยค่ะ ก็ เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับด้านหลังนะคะของ Wildtrak เราจะมีจุดนะคะที่ไว้ให้ต่อพวกอุปกรณ์นะคะ มีขนาดอยู่ที่ 12 โวลต์ค่ะ แล้วก็ 230 โวลต์นะคะ ซึ่ง นี่เลยค่ะ สามารถที่จะต่อไฟนะคะได้จากทางท้ายรถได้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 999,000 บาทนะคะ คุ้มค่ามากๆเลย แล้วก็ด้านหลังนะคะ ตรงนี้ก็จะมีจุดที่ ไว้สำหรับ วิศวะนะคะ ก็สามารถที่จะต่ออุปกรณ์เพิ่มเติมได้เลย และเรายังมีนะคะ ด้านท้ายนี้จะเป็นเหมือนกับไม้บรรทัดนะคะ แกะยากนิดนึงเนาะ <laughs> เจ็บมือเลย อ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ มองเห็นไหมเอ่ย เนี่ยจะมีร่องนะคะที่เป็นไม้บรรทัดแบบนี้นะคะ ไว้สำหรับ ทำงานไม้อะไรพวกนี้ค่ะ ก็ใช้งานได้เลยนะคะ สามารถใช้งานได้จริงนะคะ ปิดก็มือเดียวได้เลยนะคะ ยกมือเดียวได้เลย เบามากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พามาชมแล้วนะคะกับรถนะคะที่แต่งโชว์นะคะของทางสาขาพระประแดง ใครที่สนใจนะคะก็สามารถที่จะติดต่อหญิงได้ เดี๋ยวเน้นย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็น Wildtrak ตัวเริ่มต้น เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ 6 สปีด ราคาอยู่ที่ 999,000 บาทนะคะ ใครที่สนใจก็อย่าลืมนะคะ หญิงทิ้งเบอร์ไว้ให้แล้ว แล้วก็ทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ทางด้านล่างด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะ add ไลน์นะคะ เข้ามาหาหญิงนะคะ ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นรถต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นการปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์ก็สามารถที่จะทักมาคุยกันก่อนได้เลยนะคะเอาละค่ะ ยังไงนะคะก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้หญิงด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้หญิงด้วย เดี๋ยวยังไงนะคะ มาเจอกับหญิงนะคะ ได้รีวิวหน้า เดี๋ยววันนี้หญิงจะขอตัวลาไปก่อนนะคะ